แต่รักลูกติดลูกเลี้ยงนะเหมือนลูกตัวเองเลย <coughs> จะรับบุตรบุญธรรมได้หรือไม่ ได้ ถ้าลักษณะเนี้ยสมมติว่าต่างคนต่างมีลูกติด ผู้ชายก็เป็นพ่อหม้ายลูกติด ผู้หญิงก็เป็นแม่หม้ายลูกติด แต่ไม่มีลูกใหม่ แต่ทั้งผู้ชายลูกติดและแม่ผู้หญิงลูกติดมาจดทะเบียนสมรสกันและรักลูกเลี้ยงทั้งคู่ต่างคนต่างรักลูกติดของแต่ละคนเหมือนลูกตัวเองอะ และอยากจะให้มาได้รับทรัพย์ของแต่ละคนอะ ก็รับรองรับบุตรบุญธรรมได้ค่ะ จดรับบุตรบุญธรรม ขั้นตอนต้องเป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย คือผู้รับบุตรบุญธรรมจะต้องอายุ 25 ปีขึ้นไป ต้องอายุมากกว่าบุตรบุญธรรม 15 ปี บุตรบุญธรรม ถ้าอายุ 15 ปีก็รับรองตัวเองบุตรบุญธรรมได้ ถ้าอายุน้อยกว่า 15 ปีต้องขออนุญาตพ่อแม่ที่แท้จริง ลักษณะนี้เป็นต้น รับบุตรบุญธรรมก็ได้ ถ้ารับบุตรบุญธรรมถูกต้องตามกฎหมาย ลูกติดของแต่ละคนก็เป็นทายาทโดยธรรมของ ทั้งสองทั้งพ่อหม้ายแม่หม้ายนั้นเลย เข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาค่ะใน